การลงทุนเล่นหุ้นด้วยการวิเคราะห์ทางเทคนิค มักจะใช้สัญญาณซื้อขายด้วย indicator ที่ให้สัญญาณซื้อขายตามช่วงจังหวะราคาที่ indicator ระบุไว้ การให้สัญญาณซื้อขายของ indicator จะมีความแม่นยำอยู่ในระดับหนึ่ง ความแม่นยำที่จะเข้าออกตามสัญญาณแล้วจะได้กำไร จะมีค่าความแม่นยำไม่มากนัก แม้ว่าในทางทฤษฎีการคำนวณของ indicator จะถูกต้องเสมอ แต่ไม่สามารถได้กำไรจากการทำตาม indicator ทุกครั้ง เมื่อเกิด false signal หรือสัญญาณซื้อที่เข้าแล้วหรือซื้อไปแล้ว และเกิดขายตามสัญญาณ เกิดการขาดทุน จะระบุว่าการลงทุนตามสัญญาณชุดนี้เป็น false signal จึงมีความพยายามที่จะแก้ไขปรับปรุงให้กลยุทธ์นี้ดีขึ้น ลดจำนวน false signal ลง วิธีหนึ่งที่เป็นที่นิยมคือ เปลี่ยน timeframe จากเดิม เช่น timeframe day เป็น timeframe ที่ใหญ่ขึ้น เป็น week indicator ใน timeframe ที่ใหญ่กว่า จะสร้างสัญญาณซื้อขายที่ช้ากว่า อาจหลีกเลี่ยงการสร้าง false signal ได้ ซึ่งเป็นแนวคิดในการปรับปรุงให้ระบบดีขึ้น ผลการทดสอบ กลยุทธ์ต่าง timeframe โดยทดสอบกับ SET 25 ปี โดยมีกลยุทธ์หลักตาม indicator ดังต่อไปนี้ MACD Zero MACD ตัดศูนย์ MACD Hist MACD ตัด Signal Line ของตัวเอง Stochastic %K ตัด %D RSI Oversold Overbought Level ที่ 30-70 มีการเปลี่ยน timeframe ในการทดสอบดังนี้ D เป็น timeframe Daily W เป็น timeframe Weekly M เป็น Multi Timeframe โดยจะรอให้ Week มีสัญญาณซื้อก่อน จากนั้นรอสัญญาณซื้ออีกครั้งใน Day จึงทำการเข้าซื้อ ส่วนการขายจะขายทันทีใน timeframe Day ผลการทดสอบได้ออกมาดังนี้ ผลตอบแทนรวมทบต้นหักค่าคอมมิชชั่นที่ 0.15% ซึ่งจะมากตามจำนวน transaction พบว่า timeframe ที่ใหญ่ส่วนมากให้ผลตอบแทนรวมที่น้อยกว่า timeframe Day มี MACD Hist ที่ให้ผลตอบแทนดีขึ้นถ้าใช้ timeframe ที่ใหญ่กว่า แต่ก็ดีขึ้นแค่เล็กน้อย ส่วนกลยุทธ์อื่นๆ ไม่พบว่า timeframe ที่ใหญ่ให้ผลตอบแทนที่ดีแต่อย่างไร สำหรับ RSI แม้จะลดช่วงลบน้อยลง ก็ยังคงเป็นช่วงลบอยู่ ถ้าดูที่ความแม่นยำ เปอร์เซ็นต์ win ratio timeframe ที่เปลี่ยนไปให้ความแม่นยำใกล้เคียงค่าเดิม ไม่ได้เพิ่มความแม่นยำให้มากขึ้น ตามที่กล่าวอ้างแต่อย่างใด เป็นหลักฐานแย้งความคิดความเชื่อดังกล่าวได้เป็นอย่างดี timeframe ใหญ่ไม่ได้กรองเอา false signal ออกได้อย่างที่ตั้งใจ สำหรับ Payoff ขนาดกำไร หารด้วยขนาดขาดทุนโดยเฉลี่ย แม้ timeframe ที่ใหญ่จะสร้างกำไรขนาดใหญ่มากขึ้นได้ก็จริง แต่ก็เพิ่มขนาดขาดทุนให้มีขนาดใหญ่ตามขึ้นมาได้ ขนาด Payoff จึงมีค่าไม่เปลี่ยนแปลงมากนัก ขนาดกำไร ขนาดขาดทุนก็ยังมีสัดส่วนที่ใกล้เคียงกัน แม้จะต่าง timeframe จำนวน Transaction timeframe ที่ใหญ่ขึ้นจะสร้างจำนวน Transaction น้อยลงอย่างเห็นได้ชัด ซึ่งเป็นเรื่องที่ปกติ ตรงตามความต้องการที่ต้องการให้ Transaction มีน้อยลง การเปลี่ยน timeframe ให้มีขนาดใหญ่ขึ้น แม้จุดประสงค์เริ่มแรกต้องการให้ false signal หรือจำนวนครั้งที่ขาดทุนลดลง แต่หลังจากทดสอบกลับพบว่าความแม่นยำแทบจะไม่เปลี่ยนแปลงอย่างมีนัยสำคัญแต่อย่างใด ซ้ำร้ายยังไปลดผลตอบแทนรวมที่เป็นสิ่งที่สำคัญมากในองค์ประกอบของระบบ การเข้าใจผิดคิดว่าขนาดกำไรที่ใหญ่ขึ้นจะเป็นสิ่งดี แต่ไม่มองให้รอบด้านถึงขนาดขาดทุนที่ขยายขนาดตามติดขึ้นมา จะเป็นการมองโลกในแง่ดีเกินไป การทดสอบจากข้อมูลจริงจะเผยความจริงจากเรื่องเล่า ความเชื่อ ให้กลายเป็นความจริงที่นำไปสู่การปฏิบัติที่ถูกต้องได้ดี ไม่ใช่แค่แนวคิดจากประสบการณ์ที่ไม่มีการพิสูจน์ให้ชัดเจน